ช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อย ช้าช้าหน่อย
ขบวน เมืองพระเวสสันดรนะครับเข้าสู่ ถึงเมือง พาราณสีนะครับเขาได้เดินทางมาถึงนะครับเป็นขบวนที่สวยงามนะครับ
อ้าว
ครับ ขบวน เราอย่าเพิ่งวางนะครับเดี๋ยวเราจะได้ตั้ง ตั้งแถวนะครับถ่ายภาพบนช้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพ บนช้างก่อนนะครับให้ขบวนช้างเดินทางมาถึงนะครับ
โอ้ตอนสองคนจะมาหมานแต่เนาะที่แม่เท้านี่เนาะ เดี๋ยวพอขบวนเข้ามาถึงนะคะจะได้ถ่ายรูปในขบวนช้างก่อนนะคะ เชิญค่ะ หันหน้ามาเหมือนเดิมนะคะค่ะหันหน้าช้างออกมาเหมือนเดิมค่ะ
มันมันยังมีหัวเสียบตรงนี้แล้วก็ตั้งนี้ได้เลย
ใช้ ใช้ใช้กล้องใหญ่สัมภาษณ์ได้แล้วมันชัดแล้วแสงแสงมันใช้ได้แล้ว
เนี่ยความจริงมัน มันมันทำมัน แล้วเอาเข้าโทรศัพท์ได้เลย แต่เราไม่ได้ทำ ทำไมท่ารำมีแต่หันหลังอย่างเดียว อ๋อท่ารำมีแต่หันหลังไปฝั่งนู้นอย่างเดียว